โอ้ อาจารย์เลิศเสียตูดได้ยังไงครับเนี่ย เอ้า เป็นไรเนี่ย เอ้า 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 เดี๋ยว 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 ห่วย เป็นไรเนาะอาจารย์เลิศเนี่ย ไม่ต้องหมดแรงครับ ไป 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 โอ้ อาจารย์เลิศครับ เป็นอะไรครับเนี่ย ทำไมถึงหมดแรงกันดื้อๆ ครับ ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเรื่องของดินเลน โอ้โห ดินเลนไหลตลอดทางเลยครับ โอ้ ตายเลยครับ รถไถมาทำทางแล้วครับนี่ เดี๋ยวรถไถมาทำไป เดี๋ยวรถไถลงมาทำแป๊บนึง โอ้ครับ มันเริ่มชันไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ยิ่งลงไปลึกเท่าไหร่ก็ชัน ไม่ได้ว่าแต่ดินมันหนืดด้วยครับเนาะ ถ้าดินแห้งนี่ไม่มีปัญหาครับ แต่สภาพดินมันหนืดครับผม โอ้ครับ ดูสิครับผม หน้างานพวกเราครับ ไป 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 โอ้ ยิ่งลึกยิ่งยากครับ ยิ่งลึกยิ่งลำบากครับผม เพิ่งเคยพบเคยเจอเคยเห็นนะครับ งานแบบนี้ สุดหินเลยครับผม เนี่ย ไป เนี่ยรถไถมาทำทางครับ ปูทางใหม่ ดันทางใหม่ครับ โน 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 อะโน เพชร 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 ให้รถไถดันหน่อย รถไถ นะครับ ป๋าตุงครับ หกล้อดำกรีน ผู้ที่ขยันจริงๆ ครับ ป๋าตุงนี่แกมีรถดำมีรถขุดครับ แต่ว่าแกนี่ขยันครับ ขยันยิ่งกว่าวัยรุ่นนี่ครับเนาะ เพราะว่ายิ่งแก่ยิ่งขยันครับ มาทำคลิปทุกๆ เขาเรียกว่า ขอแต่มีรถขุด ขอแต่มีเรื่องของเครื่องจงเครื่องจักร ป๋าตุงนี่ไปหมดครับ ไม่เคยได้นอนอยู่บ้านกับเขาดอก เนี่ย ป๋าตุง ป๋าตุง โอ้โห อันนี้เราเจาะถึงหินแล้วครับ ตรงนี้เราไม่กลัวครับ เราถึงหินแล้ว แต่ตรงนู้นยังน่ากลัวครับผม เพราะว่ายืนไม่ได้ครับเนาะ ต้องเอาดินไปทำทางก่อน เอาให้จบครับ ถึงจะเกิดปัญหาก็ต้องสู้ครับผม เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับผม โอ้โหครับ อาจารย์เกมครับ สุดโหดสุดจัดเลยครับอาจารย์เกม ไป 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 มันหนืดครับ ไป อาจารย์เกม ลุย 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 อ้าว เกมน้อย เกมน้อยเป็นไรครับ ไป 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 ว้า คันนี้ไม่ต้องห่วงครับความแรง โอ้ ไปได้เฉยครับคันนี้ สุดจัด สุดจัดครับ สุดจัดครับอาจารย์เกมครับ วัยรุ่น รถดำหล่อๆ ครับผม ทางมันไม่แห้งครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานก็ได้หยุดการทำงานไปเรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่แหละครับ ทำให้ทางยังมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆ ครับเนาะ ทั้งทางขึ้นทางลงครับผม อ่ะ รถไถต้องไถพรวนดินตลอดเวลา มาแล้วครับ อาจารย์นุครับ เหยียบ ช่วยเหยียบแทนรถไถครับ ไป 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 แรงครับ แรงป๋า ต้องแรง ต้องแรงเนาะ ครับผม ต้องไปดูหน่อยป๋า ป๋าตุงครับผม ไป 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 โอ้ เนี่ย ดินหนึบๆ ครับ งานหินๆ ครับ บ่อนี้รถดำไม่แรงนี่อยู่ยากครับ ไม่แรงนี่ไม่รอดครับผม ต้องแรงเท่านั้นครับถึงจะรอดครับ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆ ครับเนาะ ได้งานเนื้องานไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ ดูสภาพทางของเราครับ สุดจัดประหลัดบอกครับ โอ้โห ถ้า 120 104 หมดสิทธิ์ครับ มีแต่ 210 195 เท่านั้นครับ อยู่บ่อนี้ครับ ถ้างั้นไม่มีสิทธิ์ขึ้นบ่อครับ เพราะยิ่งนานทางยิ่งหนืดยิ่งต่ำไปเรื่อยครับ ยิ่งยาวยิ่งหนืด ต้องมาดูอาจารย์นุครับว่าจะออกตัวยังไง ใช้เทคนิคยังไงถึงจะรอดครับ ไม่มีสะดุดครับ ต้องดูครับ แต่ว่าน้ำหนักของดินที่ใส่มานี่ สุดๆ เลยครับผม ดินเปียกจริงๆ ฮะ ไป อาจารย์นุว่าไง โอ้ เยี่ยม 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 สุดจัดเลยครับคันนี้ ไป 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 โอ้ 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 ไป ไป โอ้ อาจารย์นุผ่านฉลุยครับ อาจารย์แบงค์เจอหินนี่แล้วครับ เจอหินเจอหิน บ่อเราเนี่ยถือว่าของจริงของจริง เนาะ บ่อนี้ไม่จริงอยู่ยากครับบ่อนี้ ไม่จริงอยู่ลำบากครับ อาจจะลำบากตอนนี้ครับถ้าทำทางเสร็จอาจจะง่ายครับเนาะคิดอย่างนั้นครับผมเนาะ คิดอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่าไม่รู้จะคิดยังไงครับต้องคิดอย่างนั้นอย่างเดียว แต่ด้านล่างนี่คือดินหินดินทรายครับไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีจม1,000,000% ครับตรงนี้ หินใหญ่ขนาดนี้ไม่มีจมครับ อ้าว ตรงนู้นเป็นทรายครับ เป็นทรายป่ะ มีหินป่ะล่ะ หินอยู่ข้างล่าง พี่ตรงนี้ว่าพี่ตรงนี้มันถึงระดับไปยัง เกินแล้วเนาะ บอก ไอ้นั้นไปเกือบตายเมื่อกี้ เหลือนิดเดียวเพราะดินมันไม่ถึงไง โยกดินไปเพราะพี่ว่าจะให้เอาดินเลนออก เอาดินเลนกลับมาไม่ได้หรอก ไปยืนแล้วโยนข้ามฝั่งนู้นถึงจะได้พอตักมาสไลด์ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมไหลไปไหลไปไหลไปค่อยมาขยับดึง หนีไป ไม่ได้กินเราแบ่ง
คันมันไงแบบ แล้วมันเฮ็ดยืนได้ไป
เออนั่นแหละ นั่นแหละเมื่อกี้เกือบตาย ว่าสิให้ตัวเอาใหม่ไปแต่พอดีมันดันออกมาได้ก่อน เราจะไปไหนไปเนี่ยให้สุดใช่ไหมให้ชนเนาะ
ครับ
เออพอชนมันก็จะค่อยแบ่งออกแบ่งซ้ายแบ่งขวาลง ใช่ไหม เออ
ใต้แบบนี้
อ๋อซ้ายไม่ได้กลัวเนาะ คือถ้าเราได้ตัวแวกนี้ออกเนี่ยเราไม่ห่วงเนาะสบายเลยเนาะ ที่ว่าขุดเนี่ยอันนี้คือเราไล่ไปได้ไหม เราลงไปด้านล่างได้ไหม เออพอเราเห็นนี้เนาะเราก็ปูทางลงไปไหมเจาะขึ้นปูทาง เล่นนี่ก็ได้เนาะไม่ต้องปูก็ได้เนาะ
แต่ไม่พอพื้นที่เลย
ไม่ต้องปูได้เราทำแค่ slope ขึ้นใช่ไหมมันก็อัดขึ้นเลย
เดี๋ยว
เออนี่
ฟังมันจะลงแล้วฟังมันจะลง
ลงได้เหมือนกันใช่ไหมเอออ่ะ ก็คือว่าลงได้ก็ถือว่าโอเคครับจะได้มีทางแยกหลายๆทางนี่ฮะ งานนี้ของดี ของดีบ้านกรวดครับกับอาจารย์แบงค์ครับ <laughs> ของดีบ้านกรวดมีหลายอย่างครับผมมีทั้งขี้หินดินเลน ทุเรียนก็มีครับผม ลำไยก็มีเห็นเขาขนลงมาจากภูเขาก็เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวจังหวะที่รถ มาไม่ทันกันก็อาจารย์แบงค์ได้พักมั่ง โอ้ครับ ดูเป็นรูปเป็นร่างครับวันนี้ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ เราน่าจะได้ขุด ทั้งสองคันครับ เอาดินออกให้ได้เยอะที่สุดก่อนครับ พี่ว่าแบงค์นี้เด้อ ถ้าพรุ่งนี้รถมาเยอะ โอ้ยเราแบ่งขุดสองทีม แล้วก็วันไหนที่ฝนตกเราค่อย ไปโยกดินเอาเออเนาะ ว้า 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 อาจารย์แก๊ปสายโหดครับ โอ้ นี่ครับ ขับไม่ได้เสียดายรถเลยครับ ตะบี้ตะบันเหลือเกิน เออ เสียงดังเหมือนรถไถฟอร์ดเนาะ รถไถฟอร์ดเสียงดังกว่าเนาะ กระหึ่มเลยครับนี่ ทีมงานของเราก็ต้องใจสู้ทุกคนครับ ยิ้มเสียตลอดครับ อาจารย์แบงค์ของเรา เนี่ยฮะ แบงค์สายต่ำนะ สายโหด สายโหด เนี่ยฮะ ใส่จนท้ายแตกมาทุกคันนะครับ คันไหนมาแตกหมด ไม่แตกไม่ได้ครับ ดินอย่างนี้ มีแต่เราเนี่ยนะครับ เอาดินขี้เลนไปทิ้งครับผม สุดๆ เลยครับ หาวิธีจน เนี่ย ไล่มาเรื่อยๆ ครับ จนมาถึงด้านล่าง ตรงนี้เจอหินสบายใจแล้วครับ ไม่กลัวละ ยังไงเราก็ไม่กลัวถ้าเจอหินอย่างนี้ เฮ้ย ถ้าฝนตกมามันจะไหลไปไงทีนี้ มันก็ไหลอยู่ตรงนี้เนาะ ช่างมันเนาะ เออ ไม่เป็นไรเนาะ เออ นี่กับพรุ่งนี้ก็เชื่อมกันแล้วเนาะ เออ เชื่อมกันก็สบายแล้วครับ ขึ้นได้สองฝั่ง ได้ขุดออกขึ้นฝั่งนี้ด้วย ถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้วิ่งได้แล้วเนาะ ยัดเข้าไปได้ไง เออ วิ่งได้แล้วทีนี้ก็เอาดินอยู่นี่แหละปูนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ ขุดบุรีรัมย์ครับ กับงานโหดๆ ครับ คอนโทรลโดยอาจารย์แบงค์ อาจารย์ก้องครับ สวัสดีครับ